โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 6 ตำบลโคกสัก อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 12 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนทั้งหมด 559 คน ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา ผู้บริหาร 2 คน คุณครูผู้สอน 34 คน ครูอัตราจ้าง 5 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน วิทยากรอิสลาม 1 คน รวมทั้งสิ้น 43 คน
มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา Covid -19 โรงเรียนบางแก้วพิทยาคม 6 มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคCovid -19 ในสถานศึกษา นักเรียน บุคลากร สวมหน้ากากอนามัยภายในโรงเรียนทุกคน หากนักเรียนลืมนำหน้ากากอนามัย ทางโรงเรียนมีการเตรียมหน้ากากสำรองให้แก่นักเรียน จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เหลว หรือแอลกอฮอล์ โดยจัดให้มีหน้าห้องเรียนทุกห้อง และอ่างล้างมือด้วยสบู่เหลวตามจุดต่างๆ การปฏิบัติตนประจำวันของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีจุดคัดกรองที่ประตูทางเข้าโรงเรียน โดยมีครูเวรประจำวัน วัดอุณหภูมินักเรียน บุคลากรและบุคคลภายนอก ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และลงชื่อผู้ที่มาติดต่อ สภานักเรียนร่วมคัดกรองนักเรียนกับครูเวรประจำวัน หลังผ่านการคัดกรอง นักเรียนจะต้องลงชื่อการมาโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน นักเรียนทุกคนมีหน้าที่ลงเขตพื้นที่ เพื่อทำความสะอาดโรงเรียน เป็นประจำทุกเช้าก่อนเข้าแถว การเข้าแถวเคารพธงชาติ ใช้หลักการเว้นระยะห่างทางสังคม การจัดการเรียนการสอน ก่อนเข้าห้องเรียนต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ซึ่งทางงานอนามัยโรงเรียนจัดให้มีประจำทุกห้องเรียน เว้นระยะห่างในห้องเรียน ใช้ระยะห่าง Social Distancing 1.5 เมตรในการจัดโต๊ะ ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมที่เกิดการรวมกลุ่มของนักเรียน การรับประทานอาหารภายในโรงอาหาร ลดความแออัดของนักเรียน โดยจัดเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน ของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นพักกลางวันในคาบที่ 3 และมัธยมศึกษาตอนปลายพักกลางวันในคาบที่ 4 เมื่อเสร็จการเรียนในแต่ละวัน นักเรียนตามเวรประจำวันทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่ใช้ร่วมกัน มีการทำความสะอาดราวบันได ลูกบิดประตู กลอนประตู และอุปกรณ์ในห้องคอมพิวเตอร์ รวมทั้งโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียน การเข้าแถวและปล่อยแถวหลังเลิกเรียน ยังคงใช้หลักการเว้นระยะห่างทางสังคมเช่นกัน การจัดการเรียนการสอนกรณีปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ ครูมีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการบันทึกข้อมูลการจัดการเรียนการสอนประจำวัน มีการสรุปข้อมูลการจัดการเรียนการสอนประจำวัน เราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ